อ่าครับ อันนี้ iPhone X นะครับที่ อ่าเราทำการซ่อมให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่ส่งมาจาก จังหวัด จังหวัดน่านนะครับนะก็อันนี้เราทำการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ อ่าลองดูไปดูใกล้ๆกันหน่อยนะครับ ก็ ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับ Line I to C อ่า ช็อตหรือมีปัญหานะครับทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะติดสติกเกอร์รับประกันไปให้ นะครับพร้อมส่งกลับสู่จังหวัดน่านนะฮะ ก็แจ้งลูกค้าเรียบร้อยราคาซ่อมนะครับ ก็ งานก็รับประกันหนึ่งเดือนเต็มหรือสามสิบวันนะครับ ก็พร้อมที่จะส่ง กลับ สู่มือเจ้าของเดิมนะครับ ก็เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการขันน็อตนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ นะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อย นะฮะก็ใช้งานได้สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะโทรแจ้งให้ทราบ อันนี้เราก็จะขันน็อตเลย นะน็อตนี่เราก็เปลี่ยนใหม่นะฮะให้ตัวหนึ่งครับน็อตตรงนี้นะครับที่เกลียวหวานมา ไอ้ที่หัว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 หวานมานะครับหัวหัวหัวเสียมานะครับเราทำการเปลี่ยนให้แล้วแล้วก็มีพุกกันน้ำกันฝุ่นให้ด้วยตัวนี้นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ สามารถที่จะใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะส่งซ่อม กับผมนะครับช่างพรพระนครทีมนะหรือที่เรียกกันว่าช่างในตำนานนะครับหรืออาจารย์ศักดานะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับสามารถโทรมาสอบถามอาการเสียราคาซ่อมเบื้องต้นนะครับหรือจะส่งเครื่องมาให้เราเช็คนะครับก็ได้นะครับเรารับทั้งงานลูกค้าแล้วก็งานร้านซ่อมมือถือนะครับที่จบงานไม่ได้ นะฮะ ด้วยนะครับก็ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หนึ่ง สี่ สี่ เก้า แปด นะครับสำหรับวันนี้ ผมแค่นี้ก่อนนะครับ